สวัสดีครับ โปรแกรมแอป ไลน์ นะครับ ก็น่าจะมีใช้งานกันเกือบทุกคนนะครับ ทีนี้สังเกตไหมครับว่าระหว่างที่เราใช้งานมานะครับ ใช้ไปนานๆก็เนื่องจากมันจะกินพื้นที่เครื่องเราไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้เราจะใช้แอปมาเคลียร์ cache มันไปได้ หรือว่าเราจะลบแชทออกไปบ้างแล้วนะครับ มันก็ยังทำงานช้าๆอยู่ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีที่จะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งผมแยก ทำคลิปนี้ออกมานะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเคลียร์ไลน์นะครับ ให้เหมาะสมสำหรับการที่จะทำให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ หรือบางคนจะเอาไปโหลดสติกเกอร์อะไรก็ดีนะครับ เพราะว่าการโหลดสติกเกอร์ไลน์จากต่างประเทศพื้นฐานของมันก็คือจะต้องเป็นไลน์ที่ไม่เคยเอาไปผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้ถ้าใครเผลอผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว คุณก็ต้องทำตามคลิปนี้อยู่ดีนะครับ เพราะนั้นผมก็เลยแยกทำคลิปนี้ออกมาเพื่อให้คลิปการโหลดสติกเกอร์ไลน์เนี่ยมันไม่ นานเกินไปโอเค เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะมาเปิดให้ดูก่อนว่าทำไมเราจะต้องทำแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปีใหม่เนาะเรามาดูพื้นที่กันนะครับ ผมจะให้ดูว่า แอป ไลน์ เนี่ยมันใช้พื้นที่เยอะมากนะครับ การทำตามคลิปนี้นะครับไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรมาช่วยเลยนะครับอ่านี่เดี๋ยวผมเรียงตามขนาดให้ดูนะครับ ไลน์ก็อยู่ระดับวนๆอยู่ดี นี่ขนาดเคลียร์บ่อยๆนะครับ นี่ก็ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กิกะไบต์นะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปเคลียร์ข้อมูลไลน์ทิ้ง ผมจะมาสอนวิธีการ backup มันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป เอ่อทำการ backup ไลน์ได้ก็ให้ไปโหลด ไลน์เวอร์ชันล่าสุดมาก่อนนะครับ วิธีการ backup เข้ามาที่รูปเฟืองนะครับ และการที่จะเช็คว่าเอ่อเครื่องของเรานะครับไปผูกกับเบอร์โทรไว้หรือเปล่านะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาแตะที่ตัวโปรไฟล์ดู ผมไม่เข้าไปให้ดูนะครับ จะได้ไม่เห็น ตัวเบอร์โทรของผมนะครับกดเข้าไปนะครับก็จะเจอเลยถ้าผูกเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับแล้วต้องการโหลดสติกเกอร์ฟรีจากต่างประเทศด้วย วี พี เอ็น หรืออะไรก็ตามที่ผมจะทำคลิปบอกต่อไปนะครับ ก็ ให้มาเคลียร์ด้วยวิธีนี้เหมือนกันนะครับโอเค วิธีการ backup ไลน์นะครับเข้ามาที่แชทนะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้ามาที่ สำรองข้อมูล and เรียกประวัติ ประวัติการแชทตรงนี้นะครับ แล้ววิธีที่สำคัญมากๆและต้องจำด้วยนะครับก็คือให้ กดเลือกบัญชี Google นะครับบัญชีไหนก็ได้นะครับแต่ให้จำไว้นะครับว่าคุณใช้บัญชีไหนเพราะเวลาที่มาคืนค่าต้องคืนที่บัญชีเดิมนี้เท่านั้นนะครับว่าไม่งั้นเดี๋ยวแชทรูปรูปภาพข้อความต่างๆมันจะไม่มานะครับโอเค อันนี้ผมเลือกไปแล้วนะครับเราก็มาแตะที่สำรองข้อมูลปุ่มด้านบนสุดนะครับ อ่าแล้วกดที่อันนี้เลยครับเอ่อไม่ใช่อยู่อยู่ปุ่มนี้ครับให้มากดที่สำรองข้อมูล Google Drive นะครับอ่าผมจะกดไปนะครับ อ่ากดแล้วรอให้มันเสร็จนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของเรานะครับ อ่าตรงนี้ก็รอมันโหลดนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อความ มั่นใจนะครับ ให้เช็คตรงนี้ดูว่ามันเป็นวันที่ล่าสุดก็คือวันที่คุณกด backup ข้อมูลหรือเปล่า ถ้ามันไม่เป็นก็ไปกดใหม่นะครับ อ่า จะเห็นมีขนาดไฟล์อะไรพวกนี้บอกก็โอเค ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ ทีนี้นะครับ อ่า เพื่อพิสูจน์ว่ามันทำงานได้ดีจริงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมกลับมาที่นี่นะครับ กลับมาที่ตัวแชทของผม อ่า เนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่ามันจะมี รูปพงรูปภาพอะไรอยู่เนาะ อ่า มีรูปภาพมีตัวหนังสืออยู่นะครับ ก็มีกลุ่มแชทอะไรเนี่ยมากมายเลยนะครับ อ่า สามารถเลือกดูได้ทุกอันนะครับ นะ สามารถเลือกดูได้ อันนี้คือก่อนนะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นี่เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว backup เสร็จแล้วใช่ไหม ลบทิ้งนะครับ ถอนการติดตั้งไปเลยนะครับ มั่นใจแล้วนี่ ลบทิ้งแล้วนะครับ ถอนการติดตั้งไป หลังจากนั้นก็ไป ดาวน์โหลด ไลน์ มาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่า ไลน์ นะครับ ครับ ผมขอติดตั้งแป๊บนึงก่อนนะครับ อ่า ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ เปิดขึ้นมาเลย อนุญาตไป อนุญาตไปให้หมดนะครับ อนุญาตไปให้หมดนะครับ อ่า ตอนนี้เราเข้ามากดที่เข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้ใครที่ไปลงทะเบียนกับอีเมลไว้นะครับ ก็กดใส่อีเมลกับรหัสผ่านไปนะครับ หรือจะเข้าด้วย Facebook ก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเข้าก่อนนะครับ พอ log on ผ่านขั้นตอนแรกไปนะครับ มันเรากดตกลงไปนะใส่ อีเมลที่เราเคยผูกไลน์ไว้นะครับ กับ password ไปแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ ตรงนี้ฟังดีๆนะครับสำคัญนะครับสำหรับคนที่ ต้องการจะเอาไลน์ไปดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ฟรีจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมจะทำคลิปต่อไปสอนนะ อืม ห้ามใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ห้ามใส่นะครับ ห้ามใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าไลน์ที่จะไปโหลดสติ๊กเกอร์ฟรีได้ ห้ามมีเบอร์โทรศัพท์ของประเทศไทยผูกไว้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องกดเข้าระบบก็คือให้เข้าด้วย Facebook นะครับ อ่า ก็ใช้แค่สองอย่าง อีเมลครั้ง step แรกกับ step ที่สองใช้ Facebook นะครับ อ่า อันนี้ผมพูดสำหรับคนที่จะไปโหลดสติ๊กเกอร์ไลน์ แต่ถ้าใครไม่คิดว่าจะโหลดสติ๊กเกอร์ไลน์ต้องการจะใส่เบอร์โทรศัพท์ อ่ะก็ทำไปนะครับ ก็จะได้ ความไวอย่างเดียวกับคืนมากับพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ผมก็จะเข้าด้วย Facebook เนาะ อ่าผมกดเข้าด้วย Facebook แล้วตอนนี้ก็รอซิงค์บัญชีนะครับ รอซิงค์บัญชี ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตเหมือนกันนะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นอะไรก็ช่างมันนะไม่สนใจนะครับไม่สนใจ อ่ามันขึ้นมาที่หน้านี้นะครับก็จะเห็นว่า <laughs> ไม่มีอะไรเลยแชทหายเกลี้ยงนะครับแชทหายเกลี้ยงนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาที่นี่ครับ Setting เหมือนเดิมนะครับมาที่รูปเฟืองของเรานะครับ เสร็จแล้ว มาที่แชทเหมือนเดิมนะครับ สำรองข้อมูลนะครับมาที่การสำรองข้อมูล จะเห็นว่าตรงบัญชี Google มันยังไม่กำหนดใช่เพราะเรายังไม่ได้เลือกนะครับว่าเราจะเอาไหนนะครับเราก็ไปแตะเลือกนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับ Google ที่คุณคุณจะไปแตะเลือกจะต้องเป็น Gmail ตัวเดียวกับอันที่เรา backup ไว้นะครับไม่งั้นข้อมูลมันก็ไม่มานะครับ ผมเลือก easy by pon at gmail ไว้ผมก็เลือก easy by pon เหมือนกันไม่ว่าคุณจะมีกี่ Gmail ในเครื่องไม่ต้องสนใจคุณต้องเลือกอันเดิมกลับคืนมานะครับถ้าไม่เข้าใจคุณย้อนไปดูต้นคลิปนะครับผมก็พูดอยู่นะครับอ่ะเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็กดที่เรียกคืนข้อมูลนะครับปุ่มล่างสุดเลยนะครับกดเรียกคืนข้อมูลไปนะครับ ตอนนี้มันก็จะเรียกข้อมูล จากไอตัว Gmail ที่เรา backup ไว้กลับคืนมานะครับ ปึ๊บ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 นี่ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตด้วยอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ากลับมาดู นี่ครับ มาหมดครับ สิ่งที่เรา backup ไว้นะครับมาหมดนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเครื่องเราจะเร็วขึ้นด้วยนะครับเครื่องเราจะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเราลบไลน์ทิ้งลงใหม่ซึ่งการลบทิ้งลงใหม่เนี่ยมันดีกว่าการไปใช้โปรแกรม Clear Cache เยอะนะครับแล้วก็ดีกว่าการไปลบ Data ด้วยนะครับอะไรก็ไม่เร็วแรงเท่ากับการลบแอปทิ้งและก็ลงใหม่แล้วครับเห็นไหมครับกลับมาหมดเนาะ ก็นี่นะครับวิธีการ เคลียร์ไลน์ที่ผูกกับเบอร์ทิ้งนะครับกับไลน์ที่มันแหลกๆนะครับหรือต้องการคืนพื้นที่อ่าทีนี้สิ่งสำคัญสุดเลยนะครับที่ผมทำคลิปนี้มาคือ พื้นที่นะครับพื้นที่ในการใช้งานของ Android มันจะต้องลดลงนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดูนะครับอ่ามาที่การตั้งค่าเหมือนเดิม ในเมื่อเราเห็นข้อความเห็นรูปมาครบแล้วนะเดี๋ยวมาดูพื้นที่ว่ามันยังใช้เท่าเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ อ่าผมแตะไปที่เรียงลำดับตามขนาดนะครับ เป็นไงครับ ไลน์ไม่มีติดมาอยู่ในเครื่องเลยครับ ไปอยู่ไหนนี่ จากหนึ่งจิกนะครับ จาก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง จิก มันเหลือแค่ สองร้อยสามสิบเอ็ด เมกะไบต์เท่านั้นนะครับ สิ่งที่หายไปก็คือพวกไฟล์ cache กับสิ่งต่างๆที่แอปมันสร้างขึ้นมาระหว่างที่เราใช้งานมานะครับ ยิ่งบางคนใช้มานานเท่าไหร่นะครับ พื้นที่ของคุณก็จะเสียไปมากเท่านั้นนะครับ ก็วิธีนี้เป็นท่าไม้ตายนะครับ ในการใช้ ไลน์ ให้มันรวดเร็วที่สุดนะครับ ปีใหม่มาทั้งทีก็ควรจะเคลียร์ ไลน์ เนาะ backup เสร็จนะครับ ลบทิ้งลง ไลน์ ใหม่แล้วก็ ดึงข้อมูลกลับคืนมาด้วย Gmail ตัวเดิมที่เรา backup ไว้นะครับ เราก็ได้ข้อความและรูปภาพกลับคืนมาทั้งหมด แล้วเรายังได้พื้นที่ว่างในเครื่องกลับคืนมาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใครที่สนใจเรื่องของการ โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์จากต่างประเทศเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปบอกนะครับตอนนี้ก็เป็นการเตรียมเครื่องไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับห้ามผูกเบอร์โทรนะ ใครที่จะโหลดสติ๊กเกอร์ไลน์จากต่างประเทศห้ามผูกเบอร์โทรนะครับ ลงแค่ Gmail กับ ลงทะเบียนด้วย Facebook เท่านั้น ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดรูป Subscribe นะครับ แล้วก็กดลูกกระดิ่งด้วยใจรับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ